สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมบอนสีที่มีลักษณะสวยงามอีกอีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นบอนสีไก่ราชาวดีนะครับ ตัวที่ผมมีเนี่ยนะครับก็คือเป็นไก่ราชาวดีที่เริ่มกัดสีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าลายด่าง สีที่กัดนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับสีที่กัดเนี่ยคือมันสวยงามมากนะครับ จริงๆเราเคยเห็นต้นที่กัดสีแบบทั้งใบ ซึ่งสวยกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าอันนั้นต้องเราต้องเลี้ยงไปสักพักนะครับ แล้วเขาจะค่อยๆกัดสีไปเรื่อยๆนะครับ บอนสีไก่ราชาวดีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตระกูลที่อยู่ในที่เราเรียกว่าในกลุ่มกลุ่มไก่นะครับ หรือเราเรียกว่าตับไก่นะครับ ลักษณะของตัว ราชาวดีไก่ราชาวดีนะครับ เขาก็จะมีตัว สะดือสีแดง แล้วก็กระดูกก็จะเป็นสีเขียว เส้นก็จะเป็นสีเขียว จะกัดสีเป็นเม็ดสีชมพูชมพู ขอบขาวๆนะครับ ก็จะกระจายเต็มไปหมดทั้งใบนะครับ สวยงามมากนะครับต้นนี้ ราคาของไก่ราชาวดีณตอนนี้เนี่ยคือราคาจับต้องได้นะครับ ต้นนี้นะครับสูงประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบหกสิบเซนได้นะครับ ราคาแค่ห้าร้อยบาทเองนะครับ แล้วก็เป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้เนี่ยคือเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าใบเขาจะทิ้งหรือว่าจะ หัวจะยุบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเลี้ยงได้อย่างดีนะครับ แค่รองถาดนะครับ ตรงกระถางนะครับ ก็รองน้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ตัว มะพร้าวสับนะครับ ไปโปะหน้ากระถางเพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับ ให้กับดินดินปลูกวัสดุปลูกนะครับ ในส่วนของดินปลูกนะครับ ผมก็ใช้แค่ ดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปู อย่างเดียวนะครับ ก็ ปกติคือถ้าเลี้ยงบอนสีเนี่ยก็คือเราสามารถ ใช้แค่ดินใบก้ามปูเนี่ยก็คือเลี้ยง แล้วก็เขาก็จะเติบโตได้เป็นปกตินะครับ แล้วก็เราอาจจะเสริมตัวปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยออสโมโคสลงไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร บางคนอาจจะใช้ ดินขุยไผ่ ดิน ดินอะไรเนาะ ดินใบมะขามก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แต่ความสวยเนี่ยก็คือ ความสวยเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับแสงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาจะชอบอุณหภูมิ ที่ที่เป็นอุณหภูมิบ้านเรา แต่ว่าจะชอบความชื้นแบบแบบร้อนชื้นนะครับ ที่เขาเลี้ยงในตู้อบก็เลยทำให้ บอนสีเนี่ย เขาโตได้ดีนะครับ แล้วก็กัดสีได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มาก แล้วก็เริ่มสวยแล้ว ตอนที่ได้มาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นไม้ที่เขาไม่เคย เป็นไม้ที่เกิดจากการผ่าหัว แต่ว่าเลี้ยงมา ห้าหกเดือนแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอามาเลี้ยงต่อเนี่ยก็ได้ประมาณสองเดือน รวมๆแล้วถ้าอายุเขาตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดเดือน ซึ่งก็น่าจะมีหัวแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังตั้งแต่รับมาผมก็ยังไม่ได้แบบลองเปลี่ยนกระถางหรือว่าลองรื้อดูนะครับ อาจจะมีหัวจริงๆก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ว่าผมอะชอบเลี้ยงให้ให้เขา ให้เขาเต็มฟอร์มนะครับ ให้เขาแบบ โตไปเรื่อยๆนะครับ ชอบที่ให้ไม้เขา เติบโตนะครับ แล้วก็มีทรงพุ่มสวยๆนะครับ ก็เลยยังไม่ยังไม่ได้มี ผ่าหัวหรือว่าตัดขยายอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราพินิจพิจารณานะครับ ตรงเม็ด ที่เป็นสีชมพูนะครับ ลักษณะเขาก็จะเหมือนกับว่ามีมีเส้นใยเส้นเป็นร่างแหนะครับ ประสานกัน เพราะว่าจริงๆก็อาจจะเป็นเส้นใบของเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่าพอมันเกิดการกัดสีเนี่ยทำให้ตรงส่วนที่เป็น ร่างแหตรงนั้นเนี่ยมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เวลาเลี้ยงต้นไม้เนี่ยผมก็จะชอบมาดูพวกดีเทลแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความ ความอัศจรรย์ มีความสวย แล้วก็เราดูแบบลึกๆเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นถือเป็นลักษณะพิเศษของเขานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ไก่ราชาวดีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่อยากจะหามาลองเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้ราคาไม่สูงนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ก็อาจจะลองเลือกดูนะครับ ถ้ามีร้านบอนสีใกล้ๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ ลองไปดูว่า มีตัวนี้อยู่หรือเปล่า บางร้านก็อาจจะขายถูกขายแพงตามต้นทุนที่เขา มีนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงไม้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีต้นทุน บางครั้งเราจะบอกว่าเฮ้ยเขาขายแพงก็ไม่ได้ เพราะต้นทุนเขาก็อาจจะมามาสูงนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Plant With Me เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหาไม้สวยๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ